ทำไมอ่ะทำไมเพราะว่าตอไปคปอะไรนะอะไรหรอเพราะว่าตองไปคีิปเขาจะใส่กีทีนใช่แล้วรองเท้าประว๋วไม่งอนนะเอาไปปุล คือกล้องใหม่เหรอคะได้เลยเจอกล้องอีกแล้วเหรอเกินจเอายังไงดีอะดีดีดเดี๋ยเย อย่าดนมีใครอ้าวไม่พมับมตไม่มพ้ี่บอยขายกล้องต่อเอพอยใจเย็นเนี่ยไพีม่งอ่ะสองเองพี่มีสตัวอง